สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาทักทายได้นะครับ เข้ามาทักทายได้นะครับนะ ทำค้างถั่วครับ ค้างถั่ว มาชมค้างถั่วกันครับ ตอนนี้กำลังทำค้างถั่วนะฮะ หลบแดดก่อน ร้อน เข้ามาทักทายได้นะครับนะ มาทักทายกันเลยนะครับ ทำค้างถั่วครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำค้างถั่วครับนะ ค้างถั่ว ตัวนี้เราใช้เชือกนะฮะเราใช้เชือก ได้สองล็อกแล้ว นะ สองล็อกแล้วเหลืออีกล็อกหนึ่งที่ยังไม่ได้ผูกเชือกนะ วันนี้ก็ จะผูกเชือก ก็น่าจะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็ ถักเป็นตะข่ายนะ เราก็จะถักเป็นตะข่าย ใช้เชือกถักเป็นตะข่ายเลยนะ เพราะไม่รู้ว่าแบบเนี้ย มันจะขึ้นใช้เชือกเส้นเดียวไม่ต้องถักเป็นตะข่ายไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ กลัวมันจะไม่ขึ้นกลัวเวลามันเลื้อยขึ้นแล้วมันกลัวมันจะลูดลงนะ กลัวลูดลงก็เลย คิดว่าถักเป็นตะข่ายหน่อยให้มันเกาะ ได้นะ พอมันเกาะได้แล้วมันก็จะตอนนี้มันก็จะ ไหลลื่นขึ้นเลยนะ มันก็ไป สู่ยอด นะครับ เข้ามานะฮะเข้ามาทักทายกันนะครับนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณที่ เข้ามา รับชมนะครับ ก็ไม่ยาวนะฮะคลิปจะทำคลิปไม่ยาวนะครับคลิปไม่ยาว เราเอาพอ เปิดการมองเห็นนะครับ เอาแค่เปิดการมองเห็นเท่านั้นนะฮะ ก็ มีอะไรก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับนะเข้ามาทักทายกัน นะครับ เวลาว่างนะเวลาว่างก็ เราก็จะทำ เกษตรนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็ยังดีกว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่า โคกแคกๆมั่งไหม นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์สักนิดนึงก็ยังดีนะครับนะ ก็ขอบพระคุณนะครับ ก็ มาให้ชมกัน สวนเกษตรแปลงน้อยๆนะ อันนู้นก็ เป็นไอ้นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดู เสียงนกเสียงกาเข้าไป อันนั้นจะเป็นมะม่วงนะ มะม่วงเริ่มสุกแล้ว มืดมองไม่เห็นนะ <laughs> มองไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากถามอะไรก็สอบถามได้นะครับนะ ก็ขอบพระคุณมากๆที่ เข้ามาผ่านรับชมนะฮะ สายนอกก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะเข้ามาเห็นแล้วก็กดไลค์สักหน่อย <laughs> นะ ก็พรุ่งนี้ก็ เข้าเวร กลางคืนละ เอ้ยเข้าเวรกลางวันละนะ เข้าเวรกลางวันบางทีเราก็ ตกเย็นมาเราก็จะบางทีก็จะเอามาทำ นะทำร้านกลางคืนนะเพราะเรามีไฟ ใช้ โซลาร์เซลล์อย่างหลอดนะเป็นอย่างหลอด แล้วก็มาแขวนไว้เราก็ทำ มันเย็นสบายหน่อยนะมันก็เย็นสบายหน่อย ถ้าทำกลางคืนนะ เราก็มีเวลาว่างช่วงเย็น ไปสักทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีนะทำตอนเย็นแล้วมันอากาศมันก็ร่มรื่นหน่อย นะกลางวันก็จะร้อนหน่อยนึงนะ ก็พรุ่งนี้ก็เข้าเวรละเข้าเวรกลางวันละ เข้าเวรกลางวันก็มีเวลาเข้าไป หาเพื่อนๆนะก็ตอนนี้ก็ยังเหลือ เป็นจำพวกคอมเมนต์นะ เป็นจำพวกคอมเมนต์แล้วก็ ไล่ตอบคอมเมนต์ไปก่อน พอไล่ตอบคอมเมนต์ไปแล้วก็ตอนนี้ เพื่อนๆนะเพื่อนๆที่เข้ามานะ ที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ นะก็จะไล่ไปเรื่อยจะไล่ไปเรื่อยพอดี สมมุติว่า ถ้าผมนะ ผมเข้ามา เข้าเวรกลางคืนเนี่ยผมออกกลางวันเนี่ยนะ บางทีผมก็จะ ไม่ได้ เข้าไปหาเพื่อนๆสักเท่าไหร่นะแต่ ก็มี ช่วง ช่วง ทุ่มหนึ่งไปถึง ตีหนึ่งประมาณเนี้ยนะก็จะไปหาเพื่อนๆนะแล้วก็จะไปไล่ตอบคอมเมนต์ก็อยู่ ประมาณผมเข้าเวรกลางวันนะเพราะถ้าเข้าเวรกลางวันแล้วมันมีเวลาเข้าไปหาเพื่อนไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆได้เยอะกว่า ช่วงกลางคืนนะช่วงกลางคืนมันก็ มีเวลาน้อยน้อยกว่าถ้าเข้าเวรกลางวันเนี่ย ผมก็จะไล่ไปหาเพื่อนๆกัน นะก็ พยายามนะบางทีก็มีตกหล่นนะมีตกหล่นบ้างนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ ก็ทักทายนะครับทักทายกันได้นะครับ เอ๊ะคอมเมนต์ทำไมไม่ขึ้นเลย นะครับนะ ตอนนี้ถั่วได้2 อาทิตย์2 อาทิตย์เริ่มเลื้อยแล้ว นะเรา บางทีทำคนเดียวนะมันก็ทำอาจจะทำไม่ทันถ้าอย่างเอาตะข่ายนะ เอาตะข่ายมาทำแบบสำเร็จเลยซื้อแบบสำเร็จเลยอ่ะแต่ตอนนี้เราใช้เชือก นะครับ เราใช้เชือก นะ เราใช้เชือกแล้วก็เชือกนี้เราไม่ได้ซื้อไง เราก็ ใช้ตัวนี้ไป นะ พอดี มันได้พอดี1 ชุดนะ เชือกตัวนี้มันอยู่ได้ประมาณ1 ชุด เก็บถั่วเก็บอะไรเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะพอดีนะผุเปื่อยพอดีนะครับ นะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณนะ เข้ามาทักทายได้นะครับนะเข้ามาทักทาย ไม่รู้ว่าเสียงไมค์ชัดหรือเปล่า นะครับ เมื่อวานทำท่าฝนจะตกนะ แต่ก็ไม่ตกกันนะ อากาศร้อน แล้วมันก็มีพายุโซนร้อนด้วยตอนนี้ นะ ที่ผมอยู่นี่ก็ ร้อน ร้อนแล้วก็ทำท่าฝนจะตกจะตกแต่ก็ไม่ตกเนี่ย อันนี้ผมก็ใช้ น้ำรดเอาเนี่ย นะครับใช้น้ำรดเอา น้ำที่เราใช้ในห้องแถวแหละแล้วก็มาลดนะมันก็ไม่ทั่วถึงนะ มันก็ไม่ชุ่มเหมือนกับฝนนะ แต่มันก็พอทุเลาได้นะครับพอทุเลาได้ นะ ไอ้มันหวานเรานี่ก็ หมาก็มาย่ำมาโอ้ย เอ๊ะทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย แปลกเหมือนกันนะคอมเมนต์ไม่ขึ้นเนี่ย คือยังไม่มีคอมเมนต์เหรอ โอเคไม่เป็นไร ก็ทักทายกันนะครับนะ เดี๋ยวก็จะลงละ นะครับ ให้เปิดการมองเห็นสักหน่อยนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมข้อความไม่ขึ้นเลย นะครับข้อความไม่ขึ้นเลย นะ หรือเน็ตไม่ค่อยดีก็ไม่รู้นะ <laughs> ม่วงร่วงนะตุบนะ <laughs> ม่วงนี้ มันเหมือน มะม่วงกะล่อนนะแต่คล้ายๆมะม่วงแก้ว นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นม่วงอะไรนะ คล้ายๆมะม่วงแก้วแต่ว่า มันไม่ใช่มะม่วงแก้ว เวลามันสุกนะ หวานหวานมากหวาน หวาน จนแสบคอนะ แต่เวลาดิบนะโอ้โห เปรี้ยวปิด นะยิ่งกว่าน้ำดอกไม้อีกนะ เปรี้ยวพอๆก็ อะไรอ่ะ อีลิงปิงอีกอ่ะ ลิงปิงอ่ะ นะ เปรี้ยวจริงๆไม่รู้ม่วงอะไร แต่มันดกดี กินสุกมันจะหวานนะ กินสุกมันจะหวานดี นะครับ ก็นี่อีกสัก ละอะไรค้างถั่วนี่ก็ อีกสัก พรุ่งนี้ ก็น่าใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ ก็พยายามนะพยายาม ไลฟ์เอาให้เพื่อนๆทักทายกันนะครับเปิดการมองเห็น นะครับแล้วก็ ให้อัปเดตเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับถั่ว นะ ถั่วมัน2 อาทิตย์นะ มันก็งามอยู่นะ ครับ นะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู หมานะหมาที่อื่นนะ หมาที่อื่นเข้ามาลูกนะ นะครับ ก็ทำในรูนี่ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมันเข้าไปในรูเนี่ย เห็นไหม ไม่เห็นนะ มันขุดรูเข้าไปเลย ก็มีหลายตัวอยู่นะ ครับ มีหลายตัวอยู่ แต่มองนี่มองไม่เห็นนะ เห็นไหม เห็นไหมไม่เห็นนะ มันทำรูเข้าไปนะ ก็หมาชุดนี้แหละนะครับนะที่ เขา ไม่มีคนเลี้ยงนะ แต่ก็ ให้ข้าวกินกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ช่วงที่ผมเลี้ยงไก่นะจ้องจริงๆจ้องจะ กัดไก่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำพวกไม้นะไม้ยังไม่ได้ลงเฟซขายเหมือนกันนะ ไม้ แผ่นไม้แผ่นกระดงกระดานไม้สวยๆอยู่ นะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่นะ กล้วยไข่ หนอเยอะอยู่นะ กล้วยไข่กำแพงนะครับเอามาปลูกนะพอได้กินอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะใครอยู่ใกล้ๆปลวกแดงก็ เข้ามาเอาหน่อได้นะ หน่อนี่นะครับ พอได้เอาไปปลูกเอาไปขยาย นะครับ งามอยู่นะครับนะ งามอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นบวบนะ บวบเมื่อเช้าก็เอาไปโรงงาน3ถุงนะ ขายถุงละ20 บาทเท่านั้นนะครับ นะ ก็เดี๋ยว เราจะ มาทักทายกัน นะ ทักทายแล้วก็จะลงแล้วนะครับ นะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับนะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามานะแต่ไม่รู้ว่าคอมเมนต์ทำไมไม่ขึ้น ไม่เข้าใจนะหรือไม่มีใครคอมเมนต์ก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ ทำค้างถั่ว ได้แล้ว2แถวนะตอนนี้ก็เหลือแต่ แตงเหลือแต่แตงร้านนะครับ ให้ดูแตงร้าน นะริมนี้ก็จะเป็นแตงร้านนะ เป็นแตงร้านนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับมีประมาณนี้ นะครับก็ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่พบกัน บางทีพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ ช่วงเย็นก็จะมาผูกเชือก ร้อยตะข่ายนะก็จะไลฟ์ ประมาณสัก6 โมงกว่าๆเนี่ยนะครับ ก็จะไลฟ์ประมาณสัก10 นาทีนะให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าการที่เราใช้เชือกเนี่ย ผมดูแล้วนะมันไม่ค่อยมีใครทำนะ ไม่มีใครทำที่เราใช้เชือกถักเป็นตะข่าย นะตะข่ายแบบนี้มีแต่คนเขาซื้อสำเร็จซื้อตะข่ายสำเร็จมาเลยนะขึงพัวนะแต่ตอนนี้ เราไม่ต้องไปลงทุนไงเพราะมันมีเชือกอยู่แล้วอย่างเงี้ย ไม้เราก็ไปหาตัดมาอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปลงทุนมากเราลงทุนแต่ เม็ดนะเมล็ดถั่วเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยนะปุ๋ยเร่งแล้วก็แค่นั้นนะ อันนี้ผมใส่ปุ๋ยก็อยู่ประมาณโลกว่า นะโลกว่าใส่เฉพาะโคนนะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเวลามันขึ้นมา ช่วงกำลังจะออกผลผลิตเนี่ยก็จะบางทีก็จะหว่านร่อง นะหว่านร่องเสริมให้เขาอีกสักหน่อยแล้วก็อัดน้ำ นะเวลาแล้วก็ฉีดพ่น ก็จะทำ ไอเนี่ย กากน้ำตาลนะกากน้ำตาลกับ EM มาทำ เป็นปุ๋ยหมักนะผสมกับ ยูเรียเศรษฐีทุ่งเศรษฐีนะ แล้วก็เป็นพวกจิ๊บพวกเนี้ยนะแล้วเอามาใส่เป็นเร่งดอกเร่งผลไป นะครับก็มีประมาณนี้นะครับนะมีประมาณนี้ ผมก็ต้องขอตัวลงไปก่อนนะครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ